สวัสดีเช้าวันที่สองของการกักตัวนะคะ ก็มาอัปเดตก่อนเลยว่าตั้งแต่เช้าเนี่ยหลังจากที่เราตื่นนอนเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็วัดไข้เสร็จแล้วก็เอา อุณหภูมิที่วัดได้เนี่ยส่งกับทางเจ้าหน้าที่ทางไลน์นะคะ ซึ่งก็อุณหภูมิเท่าเมื่อวาน สามสิบหกจุดหก องศา เท่ากับว่าไม่มีไข้ปกติ แล้วก็อัปเดตผลการตรวจโควิด สิบเก้า เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ผลก็เป็นปกตินะคะ ยังไม่ได้พบการติดเชื้อใดๆนะคะ ตอนนี้ยังเป็นคนปกติไม่ได้เป็นผู้ป่วยใดๆนะคะ แต่ว่ายังคงต้องรับการกักตัว เพราะว่าหลังจากที่เจ้าหน้าที่แจ้งผลแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็ พิมพ์ย้ำกลับมาด้วยว่า แต่ก็ยังต้องได้รับการกักตัวให้ครบ สิบสี่ วัน วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะ เมื่อคืนก็ หลับ กว่าจะหลับ แต่ก็โอเคหลับสบาย ก็เกือบตื่นสายนะคะ เช้าวันนี้ต้องตื่นขึ้นมาแต่เช้า แต่งตัวแต่เช้าเหมือนคนไปทำงานปกติ เพราะว่าวันนี้นัดสัมภาษณ์แหล่งข่าวไว้ที่ร้านอาหารนะคะ มีการทำสกู๊ปตอน สิบโมง ซึ่งช่างภาพไปถึงตั้งแต่ แปดโมงครึ่งแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้จะทำสกู๊ปเกี่ยวกับผลกระทบของร้านอาหารทะเลในกรุงเทพมหานคร ที่เขาได้รับผลกระทบหลังจากที่เกิดไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดที่มหาชัยนะคะ ที่สมุทรสาคร ร้านอาหารทะเลที่ได้รับผลกระทบเลยเนี่ยหนึ่งก็คือลูกค้ายกเลิกการจัดเลี้ยงต่างๆเข้ามาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ก็คือ ให้เหตุผลว่า โอเคไม่อยากจะมีการจัดเลี้ยงรวมกลุ่มกันหลายๆคน แล้วก็ให้เหตุผลว่ากลัวอาหารทะเลด้วย กังวลว่าจะไปรับจากมหาชัย แล้วก็จะนำมาสู่การติดเชื้อ กังวลของคนที่มาส่งอาหารทะเลต่างๆ รวมไปถึงกังวลว่าพนักงานที่ร้านที่เป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ยจะ มีความเชื่อมโยงกับ แรงงานที่สมุทรสาครหรือการเข้ามาแบบไม่ถูกต้องไม่ถูกกฎหมายนะคะ วันนี้เราก็เลยไปสัมภาษณ์ร้านอาหารทะเลร้านณคลองวานนะคะ เดี๋ยวก็รายละเอียดนั้นนะคะ เดี๋ยวก็จะทำเป็นสกู๊ปแล้วก็ นำเสนอผ่านทางช่อง Nation ที วี ของวันนี้นะคะ แล้วก็ วันนี้ ก็ยังปกตินะ วันนี้ไม่ได้มี คุณหมอเข้ามาแต่เมื่อเช้าเอาอาหารเช้ามาให้นะคะ มื้อแรก เอามาวางไว้ตั้งแต่ตอน เจ็ดโมงครึ่ง ยังไม่ได้ทานนะคะตอนนี้ แล้วก็เอายาแก้ปวดหัวมาให้ด้วย เพราะว่าเมื่อวานแจ้งทางคุณหมอที่ดูแลโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวขอดูชื่อแป๊บนึง คุณหมอที่ดูแลโดยเฉพาะของเคสของ Nation ที วี ทั้งสามคนเลยเนี่ยนะคะ ก็ได้โทรมาเมื่อวานนี้แล้วก็แนะนำตัวเองนะคะ แล้วก็สอบถามว่ามีอาการเป็นยังไงบ้าง มีโรคประจำตัวอะไร เพื่อที่จะทำการดูแลเรานะคะ คุณหมอชื่อคุณหมอลิขิตกำธรวิจิตรกุลนะคะ เป็นแพทย์เฉพาะทางด้านหัวใจ แต่ว่าก็จะมาดูเคสของ ทีมข่าว nationtv ทั้ง สาม คนตลอดระยะเวลาการกักตัวที่อยู่ที่นี่ เช้านี้คุณหมอก็เลยให้ยาแก้ปวดหัวมาเพราะว่าเมื่อวานแจ้งไปว่าปวดหัวอาจจะเพราะความเครียด แต่ว่าเช้าวันนี้ปกติค่ะ ไม่ได้มีอาการปวดหัวหรือว่าไม่ได้มีไข้ใดๆค่ะ ส่วนรายละเอียดทั้งวันเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ แน่นอนว่าเดี๋ยวจะมาให้ติดตามกันว่าตอนนี้ขอตัวไปทำงานก่อนค่ะ